ไม่ทันเลย
ฟังไม่ทันใช่ไหม โอ้ไม่ได้นอนแล้วหน้าดำเลย นอนไม่สนิทหรอ
โอ้โหเดิน คนอาหรับ
เดี๋ยววันนี้ไปถึง
คนแขกอ่ะ
ไปลันสูเดี๋ยวพาไปเที่ยว แถวแถวบ้าน
อ่า
ใส่แว่นก่อนจะได้
แค่ลันสูก็สวย
ปิดตาดำก่อน
อ่า
ลันสูนี่คือเหมือนมาเที่ยวในมิวนิกเลย
อ๋อ
ไม่ได้ต่างแต่ว่ามิวนิกมันก็ใหญ่ไงแต่ว่ามันมิวนิกมันก็จะแบบ
เบ็ดเนาะ
มีช้อ
บ้านเขาอ่ะ
ปปิ้ง
มีแต่เบนซ์นะ ออดี้นะ
อ๋อก็บ้านเขา
บีเอ็ม
คันนี้วิ่งมาคันละล้านก่ว่าคุณยุทธ
พอร์เช อ่ะฮะ
ถูกกว่าบ้านเรา2 เท่า ก็ภาษีบ้านเราเท่าไหร่300% ที่นี่แบบคันละล้านนิดๆเป็นรุ่นบอลละ1.3
อ๋อ
ล้านที่เนี่ย
อืม
อาจจะรวมภาษีนิดหน่อยอาจจะรวมแล้วไม่เกินยังไงก็ไม่เกิน1.8 ล้านรุ่นบนเนี่ย
อืม
ก็ E-Class ที่นี่ก็ไม่ต่างจากแคมรี่
อ๋อ
แต่คือ Honda ซื้อที่นี่ราคาเท่าเมืองไทย ภาษีก็พอกัน
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วผมมีคนแล้วมาไปต่อ ตอนหิวข้าวแล้วไปหาต้องหาข้าวกินแล้ว
อืม
หาข้าวกิน อ๋อปิดประตูได้ยังเนี่ย ยังมันร้อน
สงสัยวันนี้ได้นอนไว
ทำไม
ไม่รู้
ผมนอนถ้าตี 3ตี 2ของ ที่บ้านเราเนี่ยที่นี่กี่โมงเนี่ย
2ลบไป5ประมาณ
อันเนี้ย
3 ทุ่ม
ไม่ปรับนะคือจะให้มันเป็นเวลาของที่เมืองไทยจะได้รู้ว่าที่นู่นกี่โมงแล้วก็เวลาจริงที่นี่เดี๋ยวดูจากมือถือเอา
อ๋อ อยากจริงๆอยากได้แบบนั้นแต่วันนั้นมันไป
อ๋อ
connect แล้ว
เออถ้าอันนั้นน่ะมันตอนแรกก็จะเอามาแล้วแต่มันจะ
สวัสดีไหมทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้
connect auto ไง
ปกติมันจะไม่ connect ไง
เพลียมากนั่งรถนั่งโอ้โหนานมากเลยครับนั่ง
18 ชั่วโมง
ใช่ 18 ชั่วโมง
กี่เครื่อง
11 ชั่วโมงเลยเหรอ
8 ชั่วโมง
ใช่ตอนแรกกะว่าแค่11 12ไงรวมแล้ว
คือถ้าบินตรงอ่ะ11 12
อืม
อ๋อเราพักเนี่ยเนาะ
เพราะว่า18รวมเราไปก่อนอีก2นะ
อืม
ดีเลยเนาะ
แล้วก็กว่าจะออกมาอีก2อาตีไปกับ24 ชั่วโมงอ่ะ
เกือบ1 วันครับนั่งอ๋อ18 ชั่วโมงเต็มเต็ม เหนื่อยเลย
เนี่ยไอสนามบินไอที่สุวรรณภูมิอ่ะพวกอาคารจอดรถอ่ะก๊อปปี้มาจากที่นี่
อ๋อ
เราถึงบอกว่ามันไอคอร์รัปชันบ้านเราที่แบบมาเอาแบบที่นี่ไปทำเลยไม่ได้แบบทำใหม่
อืม อืม
มันเคยแกมันเคยไปโชเฟอร์เลย เดี๋ยวเรากำลังไปนะ
อืม
เราเดินทางไป
วันนี้เราจะได้เจอรถพวงมาลัยซ้ายแล้วนะครับ
มองแบบฟัดเลยเด้อ ฟักกลางเนี่ยซิ่งเลยนะไม่เคยเนาะที่บอกไม่เคยซิ่งเลยอย่าไป220 100 200มีเรื่องอะไรเนี่ย
We go by
ไม่
โอ้240
Autobahn นะ because he want you drive fast.
<laughs>
เดี๋ยว Yeah. Because this one is too old.
แม่ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวขอบคุณที่มาให้ก
Okay.
ำลังใจครับถึงแล้วที่หมายครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะเดี๋ยวไว้พบกันเดี๋ยวไลฟ์สดให้ครับตอนนี้เหนื่อยอยู่ขออนุญาตนอนแป๊บนึงครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ